สวัสดีค่ะทุกคน มาเฮ็ดเห็ดนำกันอีกแล้ว <laughs> ยังอีกหลายค่ะ นี่ค่ะ เห็ดนี่ แล้วก็ นี่ เอ้ย อันนี้คือเสร็จไปแล้วนะคะ นี่ที่เฮ็ดไปก่อนหน้านี้ค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็หลายนะ หลายนะทุกคน อันนี้ผมคิดว่า มีความรู้สึกว่าตากดีกว่า จะตากค่ะ เพราะว่ายังมีถุงก้อนหนาเนี่ยค่ะ ผมก็แบ่งครึ่งหนึ่งตาก แล้วก็ยังแช่ไว้อยู่ค่ะ ไอ้ที่เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวอาจจะตากค่ะ อันนั้นน่ะตากแน่นอนค่ะ เพราะว่าเห็ดสดสวยๆ เห็ดสดสวยๆก็หลายแล้วค่ะนะ แต่ว่าตากเนี่ยบ่ทันได้หลายครับ สำหรับไอ้ล็อตนี้นะ ปีเนี่ยเห็ดไก่ตากยังไม่เยอะนะ เออ เดี๋ยว เฮ็ดคือเก่า ทำแบบเนี้ย อันนี้แล้วกัน แล้วค่อยฮุบเอาทีหลัง นี่เริ่มจากดอกนี้เลย เห็นไหม งามเนาะทุกคน สวยอยู่ค่ะ ไปมัดผมแล้วทุกคน เป็นคนขี้รำคาญ เป็นคนขี้รำคาญ มัดผมอีกแล้ว เพราะผมมันหนาหนานะทุกคน เป็นคนที่ผมหนามากเลยนะเนี่ย หนามาก จริงๆ ผมอยากตัดผมสั้นนะทุกคน ผมชอบอยากตัดผมสั้น แต่พี่ไมค์ก็ชอบผู้หญิงผมยาว คุณสามีมักแม่หญิงผมยาว เขาว่าผมน่ะตัดผมสั้นนะคือเหมือนเด็กผู้ชาย เขาว่าซี้นะ เออ แกว่านะ แต่ผมว่าผมน่ะเหมาะกับผมสั้นมากกว่า สั้นหรือว่าประมาณประบ่า สำหรับคนนะ ในความรู้สึกกันนะ แต่ในเมื่อ อ้าว โอเค ชอบผู้หญิงผมยาว นี่ โอ้ คนได้ยินเสียงไอ้พี่ไม้คุยกับใคร แสดงว่าเด็กน้อยข้างบ้านมาจากโบสถ์แล้วทุกคน พี่ไม้มีคนช่วยแล้ว ดีดีดี ก่อนหน้านี้ผมก็จ่ายเงินให้ไอ้เด็กน้อยข้างบ้านนะคะ มาซอยพี่ไม้เนาะ ผมก็ให้เงิน เพราะว่า <laughs> ผมน่ะเป็นคนมีเงินสดนะทุกคน แต่พี่ไม้แกบ่มีเงินสดเด้ ถ้าสมมุติว่าจำเป็นต้องใช้เงินสดเนี่ย แกจะมายืมเพิ่นก่อน แล้วแกค่อยไปธนาคารไปกดเงินให้เรา นี่ นี่ ตัดทิ้งเลย งามอยู่ค่ะ งามอยู่ แต่ก็มีอันส่วนที่แบบต้องระวังค่ะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยผมก็จะเอาออกนะ เฮาย่านเขาเป็นราเนาะ กันไว้ก่อนค่ะ เห็ดเยอะแยะ จะเสียดาย นี่ เนี่ยค่ะ เห็ดอันเนี้ยมันกินประจำนะทุกคน บางครั้งผมก็เอาไปผัดกะเพราเนาะ ผัดกะเพรา แกงเห็ด แกงไก่ก็ใส่ค่ะ แกงไก่ก็ใส่ แกงไก่ใส่เห็ดแน่จั่งซี้นะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดจั่งซี้นะ เป็นคนมักกิน บางเทื่อก็ทอดไข่ค่ะ ทอดไข่ ไข่เจียวเนาะ ไข่เจียวก็ใส่เห็ดจั่งซี้นะ มันจะมีเห็ดแซมตลอดสำหรับเพิ่นนะ ใส่บ่หลวงหลายดอก ใส่กินเป็นผักบางเทื่อก็ดี คั่วใส่เกลือจั่งซี้นะทุกคน คั่วใส่เกลือแล้วเฮากินน้ำพริกจั่งซี้นะ แซ่บ คือเห็ดปวกนั่นแหละ กลัวเป็นย่านนั่น เขาอมน้ำนั่นนะ ผมก็ย่านเขาเป็นราเป็นหยังเนาะ ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นคลิปตัดขาเห็ดรอบสุดท้ายแล้วนะ บ่มีแล้ว ตัดแค่นี้แหละ <laughs> เบิดละเด้อ บัดนี้ทุกคนจ๋า เพราะว่าฟืนยังหลวงยังหลายอยู่ค่ะ ต่อให้ช่วงนี้ ต่อให้อากาศบ่ติดลบ พี่ไม้ก็คือสิบ่พาไปแล้วค่ะ เพราะว่าแกอยากพาฟืนให้มัน ความตั้งใจของแกอยากเฮ็ด โอ้ย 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 อันนี้มีลา แกอยากเฮ็ดให้มันแล้วเบิดนะทุกคน มันเยอะมากเลยนะ มันหลายคักเด้นะ เออ จะโชคดีอย่างที่บอกนะคะ แกเป็นคนที่แบบเหมือนกับแอคทีฟตลอดเวลาเนาะ ถ้าเป็นคนบ่ออกกำลังกาย บ่เฮ็ดงานแบบนี้หนักๆ นะ โอ้ย มาทำแบบเนี้ย แย่เลย เพิ่นถึงบอกว่าเวลาตะกี้เนาะ ผู้ใดเว้าว่าเจ้าของมันลำบาก ทำงานเหนื่อย นู่นนี่นั่น ถ้าเห็นพี่ใหม่ทำงานแล้วคุณจะแบบ เขามีงานประจำของเขา เขาไปเฮ็ดงานประจำของเขา กลับมาเห็นบ่ เขาก็มาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะ โอ้ย นี่บ่ได้ดอก อันนี้อมน้ำ เสียดาย เขาไปเฮ็ดงานเบิดมื้อเนาะ งานประจำของเขา กลับมา ถ้าฤดูสมัยตะกี้เนาะ ฤดูไอ้หยังก็ ไอ้ใบไม้ร่วงจังซี้เนาะ ก็กวาดใบไม้ก็ซ่อยกันหั้นแหละกับฝนนะ แต่ละปีบางเทื่อได้ 30 ถุง 50 ถุง ได้ถุงขยะใหญ่ๆ นะทุกคน เออ แล้วก็เลิกงานมาหน้าหิมะก็กวาดหิมะ <laughs> คนทางเนี้ยนะ ก็บ่แม่นแต่ผัวเฮาดอกว่า คนอื่นด้วยนะ ทุกคนที่เนี่ยเขาขยันนะทุกคน เพราะฉะนั้น ถ้าไอ้ผู้ใดว่าว่าเจ้าของเมื่อยนะ ทางเมืองไทยนะ เฮาก็เฮ็ดงานเมื่อยอีหลี เมื่อย เฮ็ดงานเบิดมื้อ เขาเรียกอะไร 8 ชั่วโมงเหรอ 7-8 ชั่วโมง กลับมาเฮาก็ได้พักผ่อนแม่นบ่ แต่อยู่ที่เนี่ยคุณทำงานเหมือนกัน 7-8 ชั่วโมง กลับมาบ้านคุณไม่ได้พักผ่อนไง คุณมีนี่ไง หิมะรอคุณอยู่ที่ต้องกวาด ตื่นเช้ามาก็กวาด เลิกงานมาก็กวาด อันเนี้ยคนอยู่เมืองนอกอะ เพราะฉะนั้นเขาขยัน ฝรั่งขยันกว่าเราเยอะค่ะ เขามีความขยัน เขามีความอดทน ฝรั่งส่วนใหญ่ที่เห็นน่ะนะ นี่ แต่ล็อตนี่เริ่มบ่สวยแล้วค่ะ นี่อยู่ข้างล่างเลยอะ อยู่ข้างใต้เลยอะ โดนทับตะพึดตะพือ แต่ว่าแต่ดอกมันฝนบ่มั่นใจ ฝนบ่อยากเอาเขาค่ะ ตัดออกตัดถิ่ม ถิ่มแล้วฝนจะไปโยนในแปลงผักฝนได้นี่ทุกคน เผื่อเขาขึ้น โอ้ย เห็ดล็อตนี่ล็อตสุดท้ายนี่ เดี๋ยวจะเขียนไว้เลย เห็ดล็อตสุดท้าย อันนี้สิเอาไว้กินเอง อันนี้รู้สึกบ่งามค่ะ ล็อตนี้ไม่ค่อยสวย บ่แม่นหยังดอก เก็บเป็นหลายมื้อโพดค่ะ กว่าสิได้เฮ็ด เบิ่งแน่เก็บตั้งแต่วันพุธอะ วันนี้วันอาทิตย์เพิ่งจะได้มาทำค่ะ ถ้าเป็นเห็ดอื่นน่ะมันหม่อยมรณาได้โยนถิ่มไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นเห็ดไก่ทอดเฉยๆนะคะ นี่ สวยๆ สวยๆอยู่ อันนี้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ แต่อันนี้ก็จะมีความอมน้ำเนี่ยค่ะ ใต้ดอกก็สิบ่ได้แล้วอันนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ แบบนี้ได้ไหม ได้ อันนี้ได้ ได้ ได้ อันนี้ไม่น่าจะได้ อันนี้ไม่ได้ นี่ ทุกคน ตกมาปีนี้ละเป็นแบบว่า ไม่อยากทำงานน่ะ <laughs> แบบว่ามันเบื่องานเนาะทุกคน บ่แม่นหยังดอก จริงๆ ฝนเบื่อทำงานในครัวน่ะ นาน โดนแล้วค่ะ ความรู้สึกแบบเบื่อแบบ เฮาพยายามอยากออกจากจุดตรงเนี้ย คือเคยเฮ็ดงานในครัวตั้งแต่มาอยู่อเมริกานี่ทุกคน งานฝนก็คือทำส่วนใหญ่ก็เป็นงานในครัวไง ไอ้งานในจ็อบสองก็คือตะกี้ก็เป็นไอ้เย็บผ้าเนาะ เออ เย็บผ้านั่นแหละ แต่งานหลักของเราก็คือทำงานในครัว เหมือนสมัยเฮ็ดงานโรงพยาบาลก็จะเป็น อันนั้นก็จะทำงานในแผนกอาหารทางโภชนาการให้กับผู้ป่วย <laughs> ก็เฮ็ดอาหารคือกัน มาโรงเรียนก็อาหารทุกคน โอ้ย อันนี้แบบ อันนี้ไม่ได้ค่ะ ขึ้นรา อยู่กับอาหาร แต่มันก็เป็นงานที่ง่ายที่สุดสำหรับฝนนะนะ เออ หลับตาเฮ็ดก็ได้ แต่ว่ามันก็ โอ้โห เฮ็ดมาหลายปีมันก็เบื่อน่ะนะ <laughs> ความรู้สึกก็อยากไปทำอย่างอื่นน่ะนะทุกคน แต่ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังดี แต่งานนี้มันก็คืองานที่แบบหลับตาเฮ็ดก็ได้หั้นนะ แต่ก็มีความรู้สึกอยากทำอย่างอื่นแล้ว แต่ว่าเฮ็ดงานถ่าพี่ใหม่นั่นแหละ เฮ็ดงานถ่าพี่ใหม่เกษียณนั่นแหละ แต่อยู่เฉยๆก็บ่ได้ดอกทุกคน เพราะว่าหยัง โอ้โห หน้าหนาวเนี่ย เครียดนะ ถ้าคุณอยู่บ้านเฉยๆบ่เฮ็ดหยังนะ เครียดนะ จะบอกให้ <laughs> มันต้องหา มันต้องมีแนวเฮ็ดเด้ เสียดาย เหมือนกับถ้าพวกฝนเนาะ เกษียณเนี่ย เกษียณเราก็ต้องมีการวางแผนนะทุกคน เพราะว่าถ้าหน้าหนาวบ่เฮ็ดงานก็ต้องย้ายแหละทุกคน เขาเรียกอะไร ย้ายไปหาซื้อบ้านหม่องอื่นจั่งซี้นะ แต่ว่าก็มีคุยกันนะ ฝนนะชอบไปแอตแลนตาอยู่ เออ ฝนมีความชอบแอตแลนตามาก ที่ไปเที่ยวมานั่นนะ ทุกคน ฝนบ่มั่นใจนะ เสียดาย บ่เอาดีกว่า ไม่มั่นใจก็ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าเมืองแอตแลนตาเป็น เขาเรียกอะไร ต้นไม้อะ ฝนชอบมากเลย ต้นไม้แบบสูงเลยทุกคน คือแบบ โอ้โห ต้นไม้สูงแล้วแบบว่าทางไปทางเมืองของที่หลานอยู่นะทุกคน ก็รถบ่หลาย แต่ถ้าในแอตแลนตาเลยอะ ไม่เอาค่ะ ไม่ไหวค่ะ รถแบบว่ารถหลายเนาะ มันก็ย้านนะนะ ออกไปนอกเมืองดีกว่า ออกไปทางในนอกเมืองประมาณขับรถประมาณชั่วโมงครึ่ง เออ จริงๆ ชั่วโมงครึ่งไปทางไปหาหลานน่ะนะ แถวที่หลานอยู่อะ ต้นไม้หลายหลายทุกคน แล้วอากาศแบบว่ามันเย็น มันอากาศร้อนก็จริงนะทุกคน บางมื้อนะ 30 32 องศา มันร้อนอยู่ แต่ว่ามันมีลม เพราะว่าต้นไม้เขาหลายหั้นนะทุกคน เออ ฝนชอบแบบมีต้นไม้หลายๆ สินะ เออ ก็น่าจะพอดี เพราะว่าสมมติว่าเฮาไป เราอาจจะไม่ได้ไปหน้าหนาวสินะ เอ้ย ไปหน้าร้อน แต่เฮาไปหน้าหนาวแทนสินะ ฝนว่ามันจะดีมากเลย มันจะเพอร์เฟกต์มากสำหรับพวกฝนนะนะ เพราะว่าทางนี้เนาะ หน้าหนาวก็อย่างที่บอกมันติดลบ 30 40 50 แล้วแต่อารมณ์ นี่สภาพอากาศแล้วแต่เธอ แต่ทางนั้นเขาบ่มีหิมะดอก เบิ่งทรงน่ะ หนาวก็สิเย็นๆ คือบ้านเฮาละมั้ง ถ้าอากาศหน้าหนาวแบบบ้านเฮาเนี่ย <laughs> มันบ่ได้สะทกสะท้านพวกฝนเลยนะ เฉยๆ นั่นแหละค่ะ อาจจะไปแต่พุ้นละ ถ้าเกษียณนั่นแหละ ไปๆ มาๆ นั่นแหละ ให้ถิ่มอลาสก้าเลย ทิ้งไม่ได้ค่ะ ที่นี่คือบ้าน <laughs> ที่นี่คือบ้านของฝนไปแล้วค่ะ เราแค่บ่มักหน้าหนาวแค่นั้นแหละ แต่ให้ถิ่มไปเลยก็ถิ่มบ่ได้ค่ะ อลาสก้าคือบ้านหลังที่สองของเราไปแล้ว โอ้ย อมน้ำบ่เอาดอก เสียดาย เสียดายแต่บ่เอา มันอมน้ำ ประเทศไทยก็ไปสักช่วงเดือนมกราเนาะ ประเทศไทยเฮาสักเดือน เพราะว่าคุยกับหลาน เออ ลืม <laughs> เพิ่นคุยกับหลาน เพิ่นถามหลานว่า อากาศเท่าใด เพิ่นว่าเท่าใดว่า 39 องศา แม่ฝน 39 องศา เพิ่นว่า โอ้ย ลูกซ้อมมันตกนรกบ่ เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นแซวหลานน้อย เพิ่นก็หัว 39 องศา ว่าซั่น อยู่สกลนครนะทุกคน <laughs> ป๊าด เกินไป อากาศก็ดี เสียดายไหมเนี่ย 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 อ้าย เสียดายไหมเนี่ย นี่แหละทุกคน บางทีเฮาเก็บมาเนี่ย เฮาเก็บมาบ่มีเวลาก็เก็บมาเสีย ถิ่มทั้งหลาย ถ้าบ่มีเวลาเฮ็ดก็ดี ถิ่มครึ่งหนึ่งพุ้นละ บางเทื่อ เนี่ย โอ้ เสียดาย เสียดาย ไม่ได้ ถ้าฟ้าวเฮ็ดตั้งแต่มื้อเอามาน่ะ บ่มีปัญหาดอกนี่ เห็ดแข็งหมดแล้วค่ะ เห็ดติดลบหมดแล้ว โอ้ ทุกคนทันไหม โอ้ 18 นาที เขาเว้าเรื่องอันนี้นะเด้อ เรื่องไอ้ เพิ่นเห็นข่าวแล้วเนาะ ที่อันออกโหนกระแสนะ <laughs> ตามกระแสหน่อยนิดนึงเนาะ เออ ตารู้ตนเนาะ ตารู้ตนในอันที่เขาเจ้าอยากได้อันสามีฝรั่งเนาะ ทุกคนบ่อย่าติกันเด้อ ทุกคนก็อยากจะมีชีวิตที่ดีอะเนาะ อีกฝ่ายผมก็บ่ไปโจมตีเขาดอก เขาก็ ถ้าหาได้ดีก็ส่ำเฮ็ดบุญเนาะ ถ้าหาผัวฝรั่งมันคนได้เฮ็ดรวย ได้คนรวย ให้ผู้ที่เพิ่นอยากมีผัวรวยๆ ดีๆ มีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าเขาหาคนดีๆ รวยๆ ได้ก็ถือว่าเขาเฮ็ดบุญคือกันหั้นนะ แต่ว่าก็อาจจะคิดตังค์เยอะไปนิดนึง เพราะว่าถ้าฟังจากที่เพิ่นเว้านะ เพิ่นหาน่ะนะ อาจจะแพงไปหน่อย บ่หน่อยแล้วเนาะ หลายแล้วเนาะทุกคน เพราะว่าเหมือนกับเขาไม่ได้หาเองอะ เขาก็ไปเอาตามเว็บต่างๆ เหมือนกันนะทุกคน มันก็เลยเหมือนกับจับเสือมือเปล่าเนาะ เออ ประมาณนี้แหละ แต่ผมก็เห็นใจนะ เห็นใจคนที่เขาโดน ที่เขาบ่ได้เนาะ เบิดเงินจักเท่าใดเนาะ 30,000 กว่าสิมา โอ้ย มันก็หลายเด้ทุกคนเอ้ย บ่แม่นน้อยๆ เด้ ทุกคนเข้าใจเลย ถ้าบ้านเมืองเฮาเศรษฐกิจมันดี เขาก็บ่อยาก ไผสิอยากกันดิ้นรนนั่น แม่นบ่ล่ะทุกคน ถ้าอยู่ดีกินดี ก็ตารู้ตนเขาเจ้าเนาะ แต่ว่ายุคนี้สมัยเนี้ยมันก็อันตรายอีหลีนะ ยุคออนไลน์เนี่ยมันหลอกกัน มันหลอกกันง่ายเนาะ ไอ้พวกที่เขาเจ้าหาเงิน เขาก็หาเงินง่ายคักเนาะ หาเงินง่ายๆ บนความทุกข์ของคนอื่นนี่สินะ แต่รู้ตนคือกัน แต่ว่าสแกมเมอร์ก็ยุคสมัยนี้มันก็หลอกกันง่ายอีหลีเด้ทุกคน คือบางอย่างบางเรื่องเอาง่ายๆ ผมเคยเจอเหตุการณ์แบบว่า เฮาเคยเบิ่งอีหยังบ่ทุกคน เหมือนไลฟ์ เหมือนกับเฮากำลังเบิ่ง เขากำลังไลฟ์สดให้เราดูอะ แต่จริงๆ มันไม่ได้เป็นการไลฟ์สดทุกคน ผมก็บ่รู้ระบบของเขา เขาเก่งมาก เขาเฮ็ดคือจั่งเหมือนกับเรากำลังดูไลฟ์สดอยู่ทุกคน แต่สิ่งที่เฮาสิสามารถรู้ได้ว่า อันเนี้ยมันบ่แม่นการไลฟ์สด ก็คือสังเกตคอมเมนต์น่ะ เฮาลองคอมเมนต์เข้าไปหลายๆ หลายๆ หลายๆ ของเฮาเองเนี่ย มันเป็นไปบ่ได้ที่เขาสิบ่เห็นคอมเมนต์ของเฮาเนาะ เขาก็สิตอบโต้ไปทางอื่น ไปทางใหม่จั่งซี้นะทุกคน แต่คือแบบเพิ่นเพิ่งรู้มาว่ามันสามารถทำได้นะทุกคน เหมือนกับมันเอาวิดีโอที่เป็นไลฟ์อะมาวางจั่งซี้นะ มาวาง โดยที่คนอื่นสิเข้าใจว่าคุณกำลังไลฟ์สดอยู่ แต่จริงๆ เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะทุกคน บอกบ่ถูก เข้าใจได้เพิ่นเว้าบ่ มันเหมือนกับการหลอก แต่มันเหมือนเสมือนจริงอะ อันนี้มาเจอกับโตแล้วทุกคน แต่ผมบ่อยากเว้าหลายเนาะ ว่าเหตุการณ์นี้มันคืออะไร แต่ผมเจอมาแล้ว คือการโดนหลอก มันเสมือนจริงมาก มันก็เลยเข้าใจคนที่แบบ เป็นหยังคือโดนหลอกง่ายทุกคน เพราะว่ามัน โอ้โห มันเสมือนจริงมากเลยอะ ต้องรู้ตนกันหลายๆเด้อ เหตุการณ์แบบนี้ เตือนกันหลายๆ ทุกคน เหตุการณ์เจออีหยังก็ดีวะ เห็นอะไรไม่ดีก็เตือนกันเถอะ ฝากเตือนกันเนี่ย เพราะว่าเข้าใจเลย เข้าใจทำไมทุกคนสมัยเนี้ยเขาเจ้าคือโดนหลอกกันง่ายๆ นะ เขาไม่ได้โง่หรอกทุกคน แต่เหตุการณ์มันเฮ็ดให้เฮา มันเสมือนจริงอีหลี อย่างที่บอกเจอมากับตัวแล้วค่ะ ไอ้ประเภทแบบ แต่ไม่อยากพูดค่ะ ไม่อยากพูด ไม่อยากโจมตี แต่เขาก็คือมาหลอกเรา ทำให้เราเสียความรู้สึกอะนะ มันถึงบ่เอาแล้ว อีหยัง เพิ่นบ่เฮ็ดหยังให้ไผแล้ว ไม่ทำอะไร ไม่สนับสนุนอะไรใครทั้งนั้นแหละ เจอมาเยอะแล้ว เจอคนหลอกมาเยอะเหมือนกันค่ะ ก็ได้แต่แบบว่าเหตุการณ์ที่แบบเหมือนเหตุกรณีที่หาผัวฝรั่งนี่ก็ทุกคนพิจารณาเอาเองเนาะ มันบ่แม่นไอ้ไปหากบหาเขียดเนี่ย มันหายากเด้อ หาคนดีๆ มันหายาก ยุคนี้สมัยเนี่ยทุกคน บ่ว่าสิเป็นผู้ชายแม่ญิง การจะหาผู้ชายสักคนมันง่ายมาก เหมือนผู้หญิงก็จะหาผู้หญิงสักคนมันก็ง่ายมากนะ แต่การจะหาคนดีๆ สักคนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันเสี่ยงมาก เข้าใจเลยอะ เพราะฉะนั้น พิจารณาดีๆ ค่ะทุกคนค่ะ ตัวเราควรพิจารณาดีๆ อย่าเชื่อหลายค่ะ โอเคเนาะทุกคน มันไอเนี่ยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ใกล้จะเบิดแล้ว มันรู้สึกมันไม่ค่อยสวยแล้วค่ะ มันจะฟ้าวเฮ็ด ก่อนที่เขาจะย่ำแย่ไปกว่านี้ค่ะ โอ้ย อันนี้ได้อยู่ อันนี้สวยๆ อยู่ อันนี้ก็สวยอยู่ อีกสักดอกแล้วกัน จักว่าเว้าหยังเนาะมื้อนี้ <laughs> เรื่อยเปื่อยค่ะ เรื่อยเปื่อย บ้าบอไม่มีอะไร โอเคนะคะทุกคน ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย